ครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Freedom นะครับผมกับการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆได้ด้วยมือเรานะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทดลองเกี่ยวกับระบบชลประทานกาลักน้ำนะครับ โดยวันนี้เราจะแบ่งการทดลองออกเป็น2แบบนะครับ แบบที่1คือพื้นที่ราบ แบบที่2คือขั้นบันไดนะครับ วิธีที่1นะครับก็คือการทดลองแบบพื้นที่ราบ โดย เราจะทำกาลักน้ำแบบทฤษฎี แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับ โดยเราจะเติมน้ำ แบบนี้นะครับ ให้เต็มสายเลยนะครับ เพื่อให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำนะครับ เราจะเติมน้ำแบบให้เต็มสายไปนี้นะครับทุกคนเพื่อให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล เราก็จะจุ่ม น้ำหนึ่งข้างยังไม่ปล่อยด้านนี้นะครับ แล้วก็จะปล่อยพร้อมกัน ก็จะเป็นแบบกาลักน้ำแบบนี้ครับ โอเค แล้วเราก็จะทำหลักการเดียวกันนะครับ นี่เราก็เติมน้ำให้เต็มสายเหมือนกัน แล้วเราก็จะมารอไว้นะครับ เพื่อให้ระดับน้ำมันสามารถที่จะ ทำกาลักน้ำได้นะครับ นี่จุ่มข้าง กับไปพร้อมกันเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เราก็ทำแบบนี้นะครับซ้ำไป จะสังเกตได้นะครับ เมื่อระดับน้ำมันใกล้เคียงกันเนี่ย การไหลมันก็จะช้าลงไปด้วย ทำเหมือนเดิม จะสังเกตว่าระดับน้ำจะแตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ต้นทางเลย สู่ปลายทาง ทุกคนจะสังเกตว่าถ้าระดับน้ำของต้นทาง มันยังสูงกว่าปลายทางนะครับ ระบบน้ำกาลักน้ำก็จะทำงานอยู่ สังเกตจากเส้น ระดับน้ำได้เลย ถ้าระดับน้ำที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ การไหลของน้ำหรือ การทำกาลักน้ำก็จะค่อยๆช้าลงช้าลงจนหยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดู โอเคนะครับ ตอนนี้หยุดไหลแล้ว เพราะว่า ระดับน้ำต้นทางแล้วก็ปลายทางมีระดับที่ เท่ากันนะครับ เกิดแบบนี้ได้ก็คือความดันนะครับเท่ากับแรงดันต่อหน่วยของพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระดับน้ำที่แตกต่างกันระหว่างปลายทางเนี่ย แล้ว มันมีระดับที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมายก ดูกัน โอ้โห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  ยังไงครับทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ เห็นไหม ลักษณะน้ำเนี่ย ก็จะไหลกลับ แหล่งน้ำเลยนะครับ สังเกตได้นะครับโอเค แบบที่2นะครับทุกคน ง่ายกว่าแบบที่1อีกเพราะว่าแบบที่2เนี่ยมันเป็นกฎของของเหลวอยู่แล้วก็คือของเหลวจะไหลที่สูง ลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมครับ แบบนี้เลยนะ ก็ใช้หลักการเดิมนะเราจะเติมน้ำเข้าไป เราจะเติมน้ำเข้าไปเลย เต็มแล้วอุ่นไว้นะครับเราก็จะปล่อย แล้วก็อย่างนี้นะก็จะปล่อยเลยนะ โอเค แบบนี้ครับ น้ำจะยิ่งไหลเร็วเลยเพราะว่า ก็คือหลักการของเหลวไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับผม แบบนี้เลยนะ โอเค ถ้าแบบนี้จะไหลไม่หยุดเลยนะครับเพราะว่าปลายทางอยู่สูง ไม่ใช่ครับต้นทางอยู่สูงนะครับต้นทาง โอเค ไหลแบบนี้เลยนะครับ ทำแบบเดิมครับทำแบบเดิม คราวนี้ แหล่งต้นทางถ้าน้ำไม่หมดนะครับ ปลายทางที่เหลือก็จะไม่หยุดไหล นี่ครับเราใช้การกาลักน้ำนะครับแบบโบราณนะครับคือการดูด <laughs> เพื่อถ่ายน้ำครับแต่ไม่ทัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะไหลแบบนี้ จนกว่าต้นทางจะ น้ำจะหมดเลยนะครับ สรุปนะครับทุกคน กาลักน้ำจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงดันอากาศแล้วก็แรงดันน้ำมากระทำกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่ดึงดูดกันนะครับ แล้วจะสังเกตว่า เมื่อระดับน้ำมันเท่ากันแล้ว กระบวนการกาลักน้ำมันหยุดทำงานก็เพราะว่า ความดันแล้วก็แรงดันเนี่ยมีค่าเท่ากันต่อหน่วยพื้นที่นะครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับกาลักน้ำแบบระบบชลประทานนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ Life Freedom กับการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆได้ด้วยมือเราด้วยนะครับทุกคน วันนี้ บ๊ายบายครับ